การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ปี 2568 พระเขี้ยวแก้วเป็นส่วนแห่งพระทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือฟันขององค์สมเด็จพระศาสดา ในมหาบุรุษลักษณะได้ระบุเอาไว้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระทนทั้งหมด 40 ซี่เต็ม และมีพระเขี้ยวแก้ว งดงามขาวบริสุทธิ์ ผสานกับความใสประดุจดั่งแก้ว จึงทำให้พระเขี้ยวแก้วนั้นแวววาวประดุจดั่งไข่มุก พระบรมสารีริกธาตุส่วนแห่งพระเขี้ยวแก้ว เป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่ไม่ถูกไฟเผาทำลายในการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มกุฏพันธนะเจดีย์เมืองกุสินารา ในครั้งนั้นเมื่อถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระปรากฏว่าได้บังเกิดขึ้นซึ่งพระบรมสารีริกธาตุสันฐานใหญ่สุดเท่ากับเมล็ดถั่วแตก สันฐานกลางเท่ากับเมล็ดข้าวสารหัก สันฐานเล็กเท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาด ทั้งหมดเหล่านั้นล้วนงดงามประดุจดั่งแก้วมุกดา และมีอยู่7ส่วนที่ไม่ถูกไฟเผาทำลายไป ประกอบด้วย 1. พระกอบอุณหิสคือกระดูกกรอบหน้าของพระองค์ 2. พระรากขวัญเบื้องขวา 3. พระรากขวัญเบื้องซ้าย คือกระดูกไหปลาร้าเบื้องขวาและเบื้องซ้าย 4 5 6 7 คือพระเขี้ยวแก้ว ส่วนขวาบน ขวาล่าง ซ้ายบน และซ้ายล่าง 7 ส่วนนี้เท่านั้นที่ไม่ถูกไฟเผาทำลายจนย่อยสลายไป ในมหาปรินิพพานสูตรได้ระบุเอาไว้ว่า พระเขี้ยวแก้วทั้ง4องค์ องค์ที่1ด้านขวาบนถูกอัญเชิญไปประดิษฐาน ณพระจุลามณีเจดียสถาน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เพื่อให้เป็นที่บูชาสักการะแก่พรหมเทวดาทั้งหลาย ส่วนซ้ายล่างถูกอัญเชิญไปประดิษฐาน ณนาคพิภพ ให้บรรดาพญานาคทั้งปวงได้บูชาสักการะ คงเหลือไว้ในโลกมนุษย์เพียงแค่2องค์เท่านั้น คือส่วนขวาล่างและส่วนซ้ายบน ซึ่งทั้งสององค์นี้พระนางเขมาเถรีอัครสาวิกาเบื้องขวา ภิกษุณีผู้มีปัญญามากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เป็นผู้เก็บรักษาเอาไว้ ต่อมาท่านนำพระบรมสารีริกธาตุเขี้ยวแก้วส่วนขวาล่างไปเก็บรักษาเอาไว้ที่แคว้นกาลิงคะ ส่วนพระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายบนได้นำไปประดิษฐานเอาไว้ณแคว้นคันธาระ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่อัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงในครั้งนี้ ก็คือพระเขี้ยวแก้วที่เคยประดิษฐานอยู่ณแคว้นคันธาระนั่นเอง โดยหลวงจีนฟาเหียน พระภิกษุชาวจีนรูปแรกที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้เดินทางไปสืบอายุพระพุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีปในปีพุทธศักราช 1942 หลวงจีนฟาเหียนใช้เวลาในแผ่นดินชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย 11 ปีในการได้ศึกษาเรียนรู้และคัดลอกพระไตรปิฎก จากนั้นท่านจึงเดินทางไปสู่เกาะลังกาอีกเป็นเวลา 3 ปี จนเดินทางกลับสู่ประเทศจีนเบ็ดเสร็จใช้เวลาทั้งสิ้น 15 ปีเต็ม แล้วในการกลับมาสู่แผ่นดินจีนของท่าน ท่านได้อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวแก้วกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนของท่านด้วย แล้วได้อัญเชิญไปสู่เมืองหนานจิง เมืองหลวงของราชวงศ์จิ้นตะวันออก ซึ่งเมืองหนานจิงในอดีต ปัจจุบันคือเมืองนานกิงนั่นเอง ต่อมาพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ก็เป็นที่บูชาสักการะ แต่มีการอัญเชิญไปประดิษฐานตามแว่นแคว้นต่างๆ เนื่องจากแผ่นดินจีนในช่วงนั้นเกิดศึกสงครามอย่างต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงผลัดเปลี่ยนราชวงศ์อยู่หลายครั้ง จึงทำให้พระเขี้ยวแก้วถูกอัญเชิญไปในเมืองต่างๆหลายแห่ง จนที่สุดพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณพระธาตุเจาเซียน เมืองเยนกิง หรือคือเมืองปักกิ่งในปัจจุบัน แล้วพระเขี้ยวแก้วก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของแผ่นดินจีน เป็นเวลาเกือบ 1,000 ปี จนต่อมาพระธาตุเจาเซียนได้พังทลายลงมา ภิกษุที่ทำหน้าที่ในการดูแลเข้าไปสำรวจ ได้พบห้องใต้ดินของพระธาตุเจาเซียน แล้วก็ได้พบกับหีบหินศิลาเก่าแก่ ซึ่งด้านในมีกล่องไม้กฤษณาซึ่งมีค่ามาก บนกล่องไม้ได้สลักเอาไว้ว่า พระเขี้ยวแก้วได้ถูกอัญเชิญมาสู่สถานที่แห่งนี้ในปีพุทธศักราช 1506 โดยภิกษุนามว่าซ่านฮุยแห่งราชวงศ์ซง จึงเป็นอันว่าพระเขี้ยวแก้วได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนแผ่นดินจีนเมื่อปีพุทธศักราช 2443 ถ้าเราสังเกตปีพุทธศักราชจะใกล้เคียงกับการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุที่ปิปผลาฮาวาคือกรุงกบิลพัสดุ์ใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2441 ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนนั้นเป็นการยืนยันความมีอยู่จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อมาก็ถูกส่งไปที่สยามประเทศ บรรจุเอาไว้ที่พระธาตุเจดีย์ภูเขาทองวัดสะเกศและเก็บเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สืบต่อมา ดังนั้นพระบรมสารีริกธาตุได้ปรากฏขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน ต่อมาพุทธสมาคมประเทศจีนจึงมีมติให้วัดหลิงกวงสร้างพระธาตุเจดีย์ขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ พระธาตุเจดีย์ได้สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2507 พุทธสมาคมจีนจึงทำการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วประดิษฐานณพระเจดีย์วัดหลิงกวงนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จึงเป็นอันว่าพระธาตุเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายบนได้เป็นที่บูชาสักการะอยู่ในแผ่นดินจีนมายาวนานนับพันปี ครั้นถ้าเราประสงค์จะไปบูชาสักการะที่วัดหลิงกวงเมืองปักกิ่งโดยตรงเราก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นได้เข้าไปกราบอย่างใกล้ชิดเนื่องจากที่วัดหลิงกวงจะเปิดให้กราบสักการะพระเขี้ยวแก้วเฉพาะในโอกาสพิเศษเท่านั้นและจะเปิดให้คนทั่วไปได้เข้ากราบเพียงแค่ปีละ1วัน ใน1วันที่เปิดให้กราบนั้นปรากฏผู้ที่ศรัทธาชาวจีนได้หลั่งไหลมาอย่างมืดฟ้ามัวดินจนชนิดที่ว่าแทบจะไม่มีช่องทางให้เดินเข้าไปกราบได้อย่างใกล้ชิดทีเดียวจึงนับเป็นโอกาสดีของพวกเราชาวไทยเนื่องในปีมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราจะมีโอกาสได้กราบพระเขี้ยวแก้วอย่างใกล้ชิดเป็นระยะเวลา 73 วันด้วยกัน ซึ่งพระเขี้ยวแก้วนี้อัญเชิญมาสู่ประเทศไทยในวันที่ 4 ธันวาคม 2567 มีการจัดริ้วขบวนอย่างสวยงามเพื่ออัญเชิญพระเขี้ยวแก้วไปสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงหลังจากนั้นจะประกอบพิธีประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วไว้ในมณฑปและเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าสักการะบูชาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมไปจนถึง 14 กุมภาพันธ์ในปีหน้าเป็นระยะเวลา 73 วันอย่างต่อเนื่องสามารถไปกราบสักการะได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มโดยทางรัฐบาลได้จัดเตรียมดอกไม้เครื่องบูชาเอาไว้ให้ภายในงาน อีกทั้งถ้าเราประสงค์ที่จะยกระดับการบูชาของเราให้ยิ่งขึ้นเพิ่มเติมจากอามิสบูชาเราสามารถจะไปร่วมปฏิบัติบูชาในทุกวันมีการจัดสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ในภาคเช้าตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาตรง ในภาคบ่ายตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีและยังมีการเจริญจิตตภาวนานอกจากนี้ในวันพระยังมีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระเถระรูปสำคัญด้วยอีกทั้งในคืนวันสิ้นปีคือวันที่ 31 ธันวาคมนี้ทางภาครัฐได้จัดงานสวดมนต์ข้ามปีบริเวณมณฑลพิธีพระเขี้ยวแก้วเพื่อให้ประชาชนผู้ศรัทธาได้ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีที่นั่นและในเช้าวันที่ 1 มกราคมวันปีใหม่จะมีพระสงฆ์ได้ออกรับบิณฑบาตอย่างยิ่งใหญ่งดงามนับเป็นบุญของแผ่นดินโดยแท้ จึงถือเป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้ร่วมกันบูชาพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในมหาปรินิพพานสูตรว่า ชนเหล่าใดจักยกขึ้นซึ่งดอกไม้ เครื่องหอม หรือจุนจักอภิวาทจักทำจิตให้เลื่อมใส การกระทำเช่นนั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน จึงนับว่าเป็นโอกาสดีของพวกเราชาวไทยทุกๆคนโดยยิ่ง จำได้ว่าพระเขี้ยวแก้วส่วนนี้ได้เคยถูกอัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในปีพุทธศักราช 2545 เป็นเวลา 76 วัน เนื่องในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 75 พรรษา 5 ธันวาคม 2545 ครั้งนั้นได้มีโอกาสไปกราบสักการะด้วยเช่นกัน และยังจำเป็นภาพติดตาในความงดงามของพระเขี้ยวแก้วที่ถูกประดิษฐานเอาไว้ในเจดีย์ด้านข้างมีหลวงจีนนั่งนิ่งคอยอารักขา เป็นภาพที่ตราตรึงและประทับใจอยู่ไม่รู้ลืม คราวนี้จะมีโอกาสได้กราบสักการะพระเขี้ยวแก้วองค์นี้อีกครั้ง